I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยืนยันลิเวอร์พูลเอาจริงนะครับลีวายโควิลหลังถูกเปิดเผยว่าได้ติดต่อโดยตรงไปที่เอเย่นต์ของนักเตะมาแล้ว 2-3 ครั้งในสัปดาห์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจที่จริงจังนะครับในดีลการแยกทีมของลีวายโควิลเซนเตอร์แบ็กในวัย 20 ปีจากสโมสรเชลซีเข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่ากองหลังอายุน้อยรายนี้มีคุณสมบัติที่เพียงพอในการเข้ามาเป็นคู่หูของอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคตเมื่อทางด้านของเบอร์กิลฟานไดถูกลดบทบาทของเขาลงมาเพราะมีอายุมากแล้วแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรเชลซีนั้นไม่ค่อยปลาบปลื้มเท่าไหร่นักกับความพยายามในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปจากอ้อมอกของพวกเขาจากทางลิเวอร์พูลณเวลานี้นะครับ พร้อมยืนยันนะครับว่าจะไม่มีทางขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปโดยเด็ดขาด โดยณตอนนี้ครับลีไวโควิลกำลังทำหน้าที่รับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีหรือยูโร U21 ปีที่ตอนนี้ทางทีมชาติอังกฤษนั้นเพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปหมาดๆจากการบดเอาชนะทีมชาติอิสราเอลไปได้3-0 และในทัวร์นาเมนต์แมตช์ดังกล่าวนี้ทางด้านของลีไวโควิลก็ได้รับคำชื่นชมว่าได้ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดและแข็งแกร่งจนทำให้ทีมทางลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบสุดๆและกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับ โดยตามรายงานมาจากฟุตบอลลอนดอนนะครับก็ได้มาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจไว้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นประทับใจในฟอร์มการเล่นของลีไวโควิลเป็นอย่างมากจากผลงานกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อฤดูกาลที่แล้วแม้ว่าจะเป็นการลงสนามในฐานะนักเตะยืมตัวจากเชลซีแต่ลีไวโควิลก็เป็นกำลังหลักให้กับไบรตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่ผ่านมานั้นครับไบรตันก็เคยเจรจาขอซื้อตัวลีไวโควิลเข้าสู่ทีมแบบถาวรมาแล้วถึง2ครั้งด้วยกันแต่เชลซีนะครับปฏิเสธที่จะไม่ขายนักเตะรายนี้ให้กับทีมเจ้านกนางนวลไบรตันเพราะมาว่ากองหลังรายนี้นะครับจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรเชลซีในทศวรรษหน้า ส่วนทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกเปิดเผยนะครับว่าทางทีมงานเจรจาของพวกเขานั้นได้ทำการติดต่อโดยตรงไปที่เอเย่นต์ของนักเตะรายนี้มาแล้ว 2-3 ครั้งนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้และความสนใจของลิเวอร์พูลนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความสนใจที่จริงจังอีกด้วย แต่ในณตอนนี้เรายังไม่สามารถทราบได้นะครับว่าลีไวโควิลนั้นสนใจที่อยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยหรือไม่นั่นเพราะณตอนนี้ตัวนักเตะกำลังติดภารกิจการรับใช้ทีมชาติอยู่นั่นเอง โดยคาดการณ์กันว่าความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ดังกล่าวจบสิ้นลงไปแล้วซึ่งเมื่อถึงณตอนนั้นนะครับจึงจะสามารถทราบได้ว่าลีไวโควิลต้องการย้ายทีมหรือไม่หรือต้องการอยู่กับเชลซีต่อไปแต่สำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราแล้วดูเหมือนว่าลีไวโควิลจะเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่มาแรงแซงหน้าดิวของกวนโซโลอิกนาซิโอและมิกกี้ฟานเดเฟนไปเป็นที่โหลดไหลแล้วนะครับ สานฝันบ๊อบบี้เฟอร์มิโนอัลอาลีเตรียมนำซาดิโอมาเน่มาผนึกกำลังกับโรเบโตเฟอร์มิโนอีกครั้งในลีกซาอุดิอาระเบีย สโมสรอัลอาลีนะครับทีมชื่อดังในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังเตรียมที่จะทำความฝันในการทำให้ตำนานลิเวอร์พูลอย่างโรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่กลับมาจับคู่กันเป็นกองหน้าสุดแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และณตอนนี้ก็ดูว่าทางอัลอาลีได้ทำการติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของซาดิโอมาเน่และยืนยันว่าได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับกองหน้าทีมชาติเซเนกัลรายนี้พิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและณตอนนี้นะครับก็เหลือแค่ว่ามาเน่นั้นจะตอบรับข้อเสนอดังกล่าวของพวกเขาหรือไม่ซึ่งทางอัลอาลีก็เชื่อมั่นว่ามีโอกาสสูงมากพอสมควรเลยทีเดียวที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้นะครับ โดยตามรายงานนี้มาจากฟลอเรนซ์ พาเทนเบิร์กนะครับสายข่าววงในชื่อดังจากสกายสปอร์ตของเยอรมนีก็ได้ออกมาให้ข่าวเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของซาดิโอมาเน่นั้นกำลังถูกกดดันอย่างหนักว่าให้ต้องย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกแม้ว่าตัวของมาเน่นั้นนะครับมีความต้องการที่อยู่ค้าแข่งกับทีมเสือใต้จนครบสัญญาก็ตามทีแต่จากเหตุการณ์ที่มาเน่มีเรื่องฟาดปากกับลีรอยซาเน่นั้นก็ทำให้ทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกตัดสินใจแล้วว่าไม่ต้องการที่จะเก็บกองหน้ารายนี้ให้อยู่ค้าแข่งกับทีมอีกต่อไปแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้ตัวของมาเน่นั้นกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรปนะครับ โดยฟอเรนพาสเปอร์นะครับออกมาคาดการณ์ว่าซาดิโอมาเน่กำลังจะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้และณตอนนี้ทางด้านของสโมสรอัลอาลีก็กำลังรุกหนักในตัวของกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากและต้องการได้ตัวซาดิโอมาเน่กลับมาเล่นร่วมกับโรเบโตเฟอร์มิโนอีกครั้งในลีกซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลหน้าฉะนั้นก็คือแผนการเสริมทัพผู้เล่นตัวรุกของพวกเขาในเวลานี้แม้ว่าณตอนนี้นะครับข้อเสนอดังกล่าวนั้นจะถึงมือซาดิโอมาเน่แล้วแต่ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาจากปากของมาเน่แต่อย่างใดว่าจะตอบตกลงย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียหรือไม่ ส่วนทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่าทางสโมสรอัลอาลีได้ทำการยื่นข้อเสนอระยะเวลา 3 ปีให้กับซาดิโอมาเน่ให้พิจารณาเป็นที่ลงแล้ว แต่ข่าวที่ออกมานั้นไม่ได้ระบุว่ามาเน่จะได้รับค่าเหนื่อยที่เท่าไหร่กันแน่แต่ก็เชื่อได้ว่าจะต้องได้มากกว่าที่ตัวของมาเน่นั้นได้รับอยู่กับทางไบเยิร์นมิวนิกในเวลานี้อย่างแน่นอนและณตอนนี้ทางมาเน่ก็ขอเวลาทบทวนข้อเสนอและตัดสินใจอีกครั้งในเร็วๆนี้แต่ก็เชื่อได้ว่ามีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ซาดิโอมาเน่จะได้กลับไปเล่นร่วมกับโรเบโตเฟอร์มิโนกันอีกครั้งที่อัลอาลีนะฮะ นิวคาสเซิลมาแล้วเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 51.5 ล้านปอนด์เพื่อยังตัวกอนซาโล อิกนาซิโอไปจากลิเวอร์พูล อัปเดตข่าวด่วนนะครับที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่สบายใจกันอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่าณตอนนี้ทางด้านของทีมสาลิกอนดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ทำการโดดร่วมวงเล่ล่าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอแข่งกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางด้านนิวคาสเซิลนะครับมองว่าอิกนาซิโอนั้นมีความสามารถตรงตามที่พวกเขานั้นต้องการและการจ่ายค่าฉีกสัญญาแบบเต็มจำนวนนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาเลยซึ่งผิดกับทางลิเวอร์พูลที่ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นดีลการย้ายทีมนักเตะรายนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าก็เพราะว่าลิเวอร์พูลมัวแต่กำลังต่อรองราคาเพื่อให้ได้ค่าตัวในการย้ายทีมที่ถูกที่สุดนั่นเองนะครับแต่ในเมื่อนิวคาสเซิลพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาไปเลยนั้นก็ทำให้มีโอกาสสูงมากครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะพลาดการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงานนี้นะครับมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวว่ากอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอยู่ณเวลานี้นั้นก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันตามการรายงานที่มีการเปิดเผยออกมานั้นดูเหมือนว่านิวคาสเซิลนั้นพร้อมจ่ายค่าตัวกองหลังรายนี้ในราคาค่าฉีกสัญญาจำนวน 51.5 ล้านปอนด์ได้ในทันทีในขณะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการต่อรองราคาให้ได้ต่ำกว่า 38.5 ล้านปอนด์ตามราคาขั้นต่ำที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งราคาขายเอาไว้ในตอนแรกและทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมที่จะ all in ในดีลนี้นั่นเองครับและทำให้มีโอกาสสูงมากที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้อะไรเลยสำหรับดีลนี้และอาจจะจำเป็นต้องหันไปมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมถ้าหากพวกเขาไม่กล้าสู้ราคาเทียบเท่าค่าฉีกสัญญาแข่งกับนิวคาสเซิล โดยกอนซาโล อินาซิโอนะครับเป็นเด็กปั้นของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างแท้จริงโดยตัวของเขานั้นเข้าร่วมอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งแต่อายุ 10 ขวบก่อนที่จะสามารถก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนได้เมื่อ 3 ปีก่อนโดยจุดเด่นของอิกนาซิโอนั่นก็คือเป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายซึ่งหาได้ยากในเวลานี้ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นที่ต้องการของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากโดยจุดเด่นของอิกนาซิโอก็คือการครอบครองบอลได้ดีและเสียบอลได้ยากมากเขามีเซนส์บอลที่ดีในการอ่านเกมของคู่แข่งและนำมาปรับใช้เกมรับของเขาได้อย่างแข็งแรงและอีกจุดแข็งแกร่งก็คือการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีและสปอร์ติ้งลิสบอนก็มักจะได้ประตูจากลูกโหม่งของเขาอยู่บ่อยๆนะครับดังนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับลิเวอร์พูลแล้วอย่างแท้จริงว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีสำหรับดีลนี้นะครับพวกเขาจะถอยทัพไปหานักเตะรายอื่นหรือจะยอมทุ่มเงินค่าตัวแข่งกับนิวคาสเซิลดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปแล้วนะครับว่าดีลการย้ายทีมของอิกนาซิโอจะจบลงอย่างไรนะฮะ โปเปชิโน่ส่งสัญญาณก่อนพาเชลซีปะทะลิเวอร์พูลเปิดหัวพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 มาริโช โปปิชโนนะครับกุนซือคนใหม่ของเชลซีเปิดใจถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลปี 2023-2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้ว่าจะต้องเปิดหัวเจอกับลิเวอร์พูลวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับมาริโช โปปิชโนผู้จัดการทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซียอมรับเขาตั้งตารอคอยที่จะประเดิมคุมทีมนัดแรกของเชลซีด้วยการเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ โปปิชโนกล่าวว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมแรกกับลิเวอร์พูลมันน่าตื่นเต้นมากที่จะได้ประเดิมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เราจะต้องเจอกับทีมที่เก่งมากๆอย่างลิเวอร์พูลผมรู้ดีจากอดีตที่ผ่านมาแต่เราก็รู้สึกว่าแฟนๆของเราจะสร้างบรรยากาศที่ดีในสนามอย่างแน่นอนแฟนๆจะต้องรู้สึกว่าผู้เล่นทุกคนมีส่วนร่วมในเกมยอมตายเพื่อสโมสรนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับโดยสำหรับเชลซีนะครับทำผลงานได้ไม่ดีนักในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดโดยจบอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนเท่านั้นไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปรายการไหนเลย หงมัวแต่ช้าแมนยูเตรียมปัดหน้าลิเวอร์พูลคว้าแข้ง50 ล้านปอนด์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวเตรียมปัดหน้าลิเวอร์พูลเพื่อคว้าแข้งค่าตัว50 ล้านปอนด์มาร่วมทัพ 90 มิลนะครับสื่อลูกหนังของเกาะอังกฤษระบุปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินหน้าคว้าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางของโยเซ่มาร่วมทัพด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าเอริก เทน ฮากกุนซือปีศาจแดงยังคงต้องการเสริมทัพในผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์เพิ่มเติมนะครับโดยเล็งไปที่ลาเวียในวัย 19 ปีที่ยังอายุน้อยอยู่แถมเป็นนักเตะที่ทำงานหนักในสนามตรงตามสเปคของเอริก เทน ฮากอีกด้วยและน่าจะเข้ามาแบ่งเบาภาระของคาซิมิโร่ได้นะฮะตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันนะครับพร้อมพิจารณาปล่อยลาเวียออกจากทีมหากได้ค่าตัวถึง 50 ล้านปอนด์โดยมีลูกของพวกเราที่มีข่าวพัวพันก่อนหน้านี้อีกทีมแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลว่ากำลังพิจารณาอยู่นะฮะ ได้ใจไปเต็มๆไม่มีปัญหาโดมินิก โซบอสไลยอมรับอดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลั่นพาลิเวอร์พูลชิวแชมป์ให้ได้มากที่สุด ไม่ติดใจอดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดมินิก โซบอสไลนะครับระบุตอนที่เลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นตนไม่ได้ติดใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะอดลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมตั้งเป้าพาทีมชิวแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในซีซั่นใหม่โดมินิก โซบอสไลนะครับกองกลางตัวใหม่ของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนอยากย้ายมาอยู่กับหงส์แดงมากๆจนไม่มีปัญหาเลยที่จะอดลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2023-2024 ซีซั่นก่อนครับโซบอสไลลงเล่นกับอาร์บาเลซิกได้อันดับที่ 3 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน จนทำให้ทีมดังกล่าวได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เขาตัดสินใจย้ายซบลิเวอร์พูลทั้งที่ในซีซั่นใหม่หงส์แดงได้โควต้าไปเล่นแค่ยูฟ่ายูโรปาลีกเดอะเตในวัย 22 ปีนะครับเปิดเผยระหว่างงานแถลงข่าวที่ฮังการีว่า ผมยอมรับได้ที่จะไม่ได้ลงเล่นในรายการนั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นระยะเวลา1ปีเป้าหมายของผมก็คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้กับลิเวอร์พูลโดยจะได้ลงเล่นใน4รายการและผมก็อยากช่วยพวกเขาคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทันทีที่ผมได้ยินว่าพวกเขาสนใจตัวผมอย่างจริงจังแล้วนะผมก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยแต่ในทางกลับกันผมจะพยายามคว้าแชมป์ยูโรปาลีกร่วมกับลิเวอร์พูลให้ได้มากกว่าเป้าหมายของผมก็คือการคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้เยอะๆฤดูกาลหน้าที่อังกฤษเราจะได้ลงเล่นถึง4รายการจนถึงตอนนี้ผมเองก็ถือว่ามีแชมป์ติดมือในทุกซีซั่นกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพผมอยากให้สถิติที่ว่ามันยังคงเดินหน้าต่อไปและอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้นผมอยากมีส่วนช่วยทีมทั้งจากจำนวนนาทีที่ลงเล่นการทำประตูและการแอสซิสต์ คอนเฟิร์มแล้วตารางหงแดงในช่วงปรีซีซั่นจนนี้หลายทีมเริ่มกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วนะครับในช่วงปรีซีซั่นโดยหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังไม่ได้กลับมารวมตัวกันนะครับแต่ว่าก็มีโปรแกรมออกมาให้ได้ติดตามกันนะครับในช่วง week สุดท้ายของการพักผ่อนอยู่นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็ออกตารางมาก่อนเบื้องต้นนะครับโดยเราไปชมกันหน่อยว่าลิเวอร์พูลมีโปรแกรมซ้อมที่ไหนกันบ้างมีเกมลงเล่นอุ่นเครื่องที่ไหนกันบ้างนะครับเราเริ่มต้นที่วันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับก็คืออีก 2-3 วันนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะเรียกตัวกันเข้าเก็บตัวเข้าแคมป์วันแรกนะครับจะมารายงานตัวนะครับวันที่ 8 กรกฎาคม ต่อไปวันที่ 11 กรกฎาคมครับเป็นคิวของนักเตะที่เล่นกับทีมชาติจะเข้าแคมป์เก็บตัวนะครับ วันที่ 19 กรกฎาคมจะมีเกมอุ่นเครื่องพบกับคาสรูที่ประเทศเยอรมันวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับจะมีเกมอุ่นเครื่องพบกับกอตเฟือนส์ที่เยอรมันนะครับ แล้วต่อด้วยวันที่ 30 กรกฎาคมครับเอ็มอุ่นเครื่องนะฮะปีซีซั่นโดยพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ ส่วนต่อมานะฮะวันที่ 2 สิงหาคมจะอุ่นเครื่องพบกับไบเยิร์นมิวนิกที่สิงคโปร์นะครับเป็น 2 นัดนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็มีการเก็บตัวอีกเล็กน้อยนะครับจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกพบกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับโอ้โห นี่คือโปรแกรมของเรานะครับมีเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดนะครับ4 นัดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็จะรวมตัวกันก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็วันที่ 13 เนี่ยใจจดใจจ่อเลยครับเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เลยนะครับก็เป็นตารางคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมก็นักเตะก็เริ่มต้องเก็บตัวนะฮะวันที่ 8 เนี่ยรายงานหลังจากนั้นก็ คนที่ไปเล่นกับทีมชาติมาวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ